เอาผลงานก่อนเนาะสั้นๆที่เบลล่าบอกว่าจะมีผลงานให้ดูแฟนๆแบบว่ารออะไรเงี้ยรอลุ้นอะไรเงี้ยพอเท่าที่เล่าได้คือยังไงบ้างคะ
อันนี้แอบมากระซิบบอกกันก่อนว่าตอนนี้กำลังถ่ายทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งอยู่ค่ะ ที่คาดว่าคาดเอาเองอาจจะได้ชมกันสิ้นปีนี้ค่ะ
หนังไหมคะซีรีส์หรือว่า
ยังบอกไม่ได้แต่ว่าจะได้เห็นเบลลุคใหม่ๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ
แต่เบลก็เล่นมาแบบหลากหลายมากอ่ะ
อันนี้ใหม่ใหม่เลยยังไม่เคยเป็นลุคนี้เลยค่ะ
ยูริ
อุ๊ยบอกไม่ได้
แล้ว
<laughs> แต่ว่ายังไงให้ให้รอลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วย เพราะว่าก็ถ่ายทำโหดอยู่ค่ะ
แล้วแล้วเขาจะบอกรายละเอียดในตอนไหนคะ
เอ่มเบลคิดว่าก็คงจะเหมือนตอนถ่ายทำเสร็จแล้วถึงจะแบบมาแง้มๆได้ค่ะ
แต่แฟนๆรอได้เลยเนาะ
ใช่ก็ยังไงฝากรอด้วยนะคะสำหรับผลงานต่อไปของเบลค่ะ
อย่างปีนี้ยังมีผลงานอีกไหมมีเรื่องละครละครหรือซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยสำหรับปีนี้ที่เบลรับไว้
เอ่มมีคุยคุยไว้ค่ะ แต่ว่าคือยังไม่ได้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็อาจจะมีหนังมีอะไรค่ะที่ที่คุยไว้อยู่ค่ะ
ก็ยังก็ยังมีงานที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่องในวงการใช่ไหมเบล
มีค่ะ
ไม่ได้พัก
ไม่ได้พักค่ะ
ไม่ได้นอน
ทำธุรกิจก็ทำด้วย
เอออย่างพรีเซนเตอร์ละฮะปีนี้มีเยอะไหมฮะสำหรับ
ก็ก็ยังเยอะอยู่ค่ะ
ยังอยู่
ค่ะ
ค่อนข้าง
ก็ก็ ค่ะอ่ะถามหลานเลยแล้วขวัญหลานจริงๆไปไปเยี่ยมพบรักหรือยังคะ
อาย ยังไม่ได้ไปเยี่ยมเลยค่ะทำงานทุกวันเดี๋ยวป้าเบลไปนะลูก <laughs> ค่ะ คือความจริงแล้วคือบ้านอยู่ใกล้กันค่ะเออก็เลยอาจจะเดี๋ยวตอนเออกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยว น่าจะได้แวะไปค่ะ ในวันที่เหมือนว่างตรงกันค่ะ เอาอะไรแล้วคนละที่ท้องแพงมากเลยทุกคน
เตรียมเตรียมเตรียมอะไรไว้ไหมเพราะว่าหลายๆคนเขาก็
ใช่ทองตอนนี้มัน
ไปเปย์กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
เป็นหมื่นนะหมื่นกว่า
ลงแล้วเหรอ
เออ
คุณพ่อเขาคงไม่ได้คาดหวังอะไรจากเรา
อืม
ใช่คิดว่าไปให้กำลังใจแล้วก็ไปดูหน้าหลาน
แต่ชื่อพบรักนี่เหมือนแบบเป็นชื่อของเบล
ชื่อพบรักเหมือนละครเรื่องหนึ่งที่เบลเคยเล่นเขียนคนละแบบกันแต่ว่าชื่อน่ารักมากเลยค่ะมันเหมือนเหมือนสื่อแบบ คุณพ่อคุณแม่ได้เจอลูกแบบได้พบรักกับ
กลัวโดนหลานตกไหม
น้อง ก็กลัวหลานน่ารักอ่ะดูจำม่ำมากเลยค่ะ
มีโอกาสได้พูดคุยกับเจมส์กับพี่จอยบ้างเนี่ย
คือคุยก่อนหน้าค่ะ ก็ถามว่าเออเมื่อไหร่เพราะว่าจะดูคิวตัวเองด้วยไงคะแต่ปรากฏแบบเหมือน ไม่ได้เลยอ่ะใช่ก็เลยยังไม่ได้แวะเข้าไปเจอเลยค่ะ แต่ก็เออแบบเหมือนให้กำลังใจแล้วก็รู้ว่าตอนนี้เขาต้องยุ่งมากอ่ะค่ะ ในการดูแลก็เลย ยังไม่ได้ปล่อยปล่อยคุณพ่อคุณแม่เขาฟรีๆแบบดูแลลูกไปก่อน
เราเห็นหน้าหลานเป็นไงคะเขาที่ผ่านโซเชียล
น่ารักค่ะแบบขาวๆหน้าเหมือนคุณแม่ไหมเนาะค่ะ
ได้ ได้ได้เห็น
ผสมผสมกัน
ไม่เหมือนไหมตอนนี้ยังตอบไม่ได้เพราะว่าเด็กเขาเปลี่ยนหน้าทุกวันอ่ะอืมต้อง
ได้ได้ได้เห็น moment เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงลูกไหม
เห็นแบบเห็นแบบแบบในไอจีค่ะเป็นลุคที่
ที่หลายคนแชร์อ่ะ หลายคนชมว่าเลี้ยงเก่งมาก
เขาดูละมุนนะเออเขาดูเหมือนแบบเออได้อะมากเขาได้เลยค่ะ
แล้วคือเบลจะต้องมีศักดิ์เป็นคุณป้ารู้สึกยังไงคะคำนี้
ไม่เป็นไรแล้วเราจะสอนหลานให้เรียกว่าพี่
อ่า
อ่า
ใช่เข้าใจปะคะเหมือนคนที่อยู่ในวงการอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะมีเหมือนแบบฉายา
อ่า
ที่จะอยู่ตลอดไปพี่เบิร์ดอย่างเงี้ยเราก็เลย
พี่เบ
ตอนเนี้ย
ล
ก็เป็นพี่เบล
คือสอนหลานทุกคนว่าให้เรียกว่าพี่เบลเบล
ทุกวันนี้ทุกวันก็ยังเป็นพี่เบลอยู่
เออ
ใช่ค่ะกับลูกเพื่อนอย่างเงี้ยก็เรียกพี่
พี่เบลพี่เบลตลอดไป
ใช่บางทีงงไงบางบางคนก็อะไรอ่ะพ่อแม่เขาโตกว่าเราเด็กกว่าเราอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ป้าบ้างนะบางเด็กพี่ให้หมดเลยลูก
ปลูกฝังไว้เลย
ใช่ค่ะเพราะเขาเห็นเราในทีวีอย่างเงี้ยตลอดด้วยไงคะ
อ่าก็เลยงั้นเรียกพี่เบลเนาะ
ใช่เป็นพี่เบล
อ่ะผลงาน masterpiece ของเราก็ถูกมาดัดแปลงเป็น บี แอล ไปแล้ว
บุพเพ เออรู้สึกไงบ้างคะ
อืม
ได้ได้เห็นกระแส
เออ
feedback ยังไงบ้าง
เบลไม่ค่อยได้เห็นกระแส feedback ไม่ค่อยทราบ feedback ด้วยแต่ว่าก็ได้ยินก็เออที่จริงเคยพูดไปแล้วแหละว่าก็
อืม
ก็มันตามยุคสมัยเนาะเออก็จะรอดูว่าจะเป็นยังไงค่ะน่าจะ
อืม แต่ อืม
ก็น่าจะเป็นอะไรที่คนน่าจะให้การตอบรับอะเบลว่า
แต่หลายคนเสียดายภาพจำคือภาพจำของเขาในหัวก็มีเบลมีพี่โป๊ปไปแล้วแล้วพอเอามาทำเป็น
อืม
บี แอล หลายคนคงรับไม่ได้ว่าเออมันมันฉีกไปมันมันไปไปทำลายมโนเขาอะ
อ๋อเออ เบลว่ามันก็ไปได้หลายทางอ่ะ
อืม
เนาะสำหรับเออนิยายเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยค่ะก็ก็มันก็มีการดัดแปลงมันก็ตามเขาเรียกว่าตามสมัยนิยมแหละเออ
ส่วนตัวเบลมีความรู้สึกยังไงฮะกับในฐานะที่เราเออเป็นคนสร้าง
ถ้า
มา
สำหรับ
ตัวละครนี้มา
เออมา
สำหรับตัวเบลส่วนตัวก็รู้สึกว่าความจริงแล้วบุพเพมันสิบปีแล้วถ้าเทียบกับตั้งแต่ตอนที่ถ่ายทำสิบปีแล้วนะซึ่งก็เออแต่ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ายังไม่นานขนาดนั้นแบบนานพอแล้วเหรอจะมารีเมคอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอแต่ว่าพอถ้าดูไทม์ไลน์ก็เออมันก็มันก็ได้อะ
อืม
สำหรับเขาเรียกว่าคนยังจดจดจำได้คนยังรู้จักอยู่อย่างเงี้ยเนาะค่ะแปลว่าก็อาจจะต่อยอดแฟนคลับได้นะ
ขอให้กำลังใจพี่ใหม่พี่จ้างด้วยเนาะ
อย่างอย่างอย่างพี่ใหม่เขาก็กดดันมากเหมือนกัน
เชื่อค่ะเชื่อว่ากดดันยังไงยังไงแล้วอะไรที่เป็นภาคแรกแล้วคนให้การตอบรับขนาดนั้นอะยังไงอะไรที่ต่อมาหลังจากนั้นอะกดดันหมดตั้งแต่หนังบุพเพสองพรหมลิขิตทุกคนกดดันหมดค่ะรวมถึงครั้งนี้ที่จะมีการรีเมคด้วยเบลเชื่อว่ายิ่งจะกดดันมากกว่าอันไหนๆเลยด้วยซ้ำแต่ก็ยังไงให้กำลังใจนะคะ
ว่าเออเขาก็ถูกก็ ตัวเบลรู้สึกเสียดายไหมความรู้สึกเบล
เสียดายไหมไม่นะมันก็เราก็ทำตรงนั้นแบบดีที่สุดแล้วอ่ะอ่าแล้วมันก็มันไม่ใช่ว่าภาพมันถูกล้างความจริงมันยังมีอยู่ก็ไปดูรีรันได้อย่างเงี้
เออ
เบลอยากบอกอะไรน้องไหม
ย
เออน้องที่
น้องน้องที่แบบ
ให้กำลัง
ที่มา
มารับ
ใจ
รับบท
เออรับบทในแบบ
ก็ได้น้องเจ็ดใหม่
เวอร์ชั่นน้อง
อ๋อก็ทำเต็มที่นะคะก็ เออเขาเรียกว่ามัน character เนาะ character ใคร character มันแหละเสน่ห์ใครเสน่ห์มันคิดว่าก็ทำเต็มที่ในในบทบาทที่ได้รับ แล้วก็ขอให้โปรเจกต์ออกมามีเออได้รับความนิยมแล้วกัน
บางทีก็
พี่ลุย
รบกวนสอบถาม ให้กำลังใจนุ่นกับพี่หลุยยังไงบ้างคะ เห็นเข้าไปให้กำลังใจด้วย อืม
อ่าใช่ค่ะคือที่จริงเบลได้ทราบก่อนข่าวก่อนข่าวออกมา เพราะว่าเหมือนก็ได้คุยกันว่าคุยไทำลายอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็จะนัดกันกับกลุ่มพรหมลิขิตว่าจะไปเยี่ยมอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้ทราบข่าวก่อนก็ เบลพูดไม่ออก <laughs> เบลพูดไม่ออกเลยเพราะว่าเบลเบลอยู่กับพี่นุ่นมาตั้งนานมากแล้วก็เห็นความพยายามของเขาอะค่ะเห็นความทุ่มเทของเขาแล้วก็เออที่ผ่านมาเขาก็ เขาก็พยายามมาอย่างมากจนเหมือนมันเหมือนเราดีใจไปแล้วอะแต่มันกลายเป็นดีใจเก้ออย่างเงี้ยแต่ อยากจะบอกตามตรงว่าคนที่เสียใจที่สุดก็ต้องเป็นพี่นุ่นกับพี่หลุยถูกไหมคะคือ แม้ว่าใครที่จะมีความคิดเห็นยังไงก็ตามหรือว่าเอ้ยมันอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ก็ได้ แต่มันไม่มีทางรู้อะค่ะมันไม่มีใครรู้ว่า คือถ้าเขารู้ที่ทางจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว ฉะนั้นก็คืออยากให้ทุกคนร่วมกันให้กำลังใจพี่นุ่นพี่หลุยมากกว่า
ทราบว่าตอนที่ถ่ายก็เล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งก็เคย ตอนที่ถ่ายทำอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ก็เคยก็เคยเหมือนแบบเสียน้องไปแล้วครั้งหนึ่งใช่
ตอนนั้นเบลก็ให้กำลังใจเหมือนกัน
ใช่ก็ตอนนั้นเราอะทำงานกับพี่หลุย ค่ะ เป็นเออละครเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่หลุยก็ยังต้องมางานอีเวนต์แต่ก็แบบ เออเราก็ได้แต่ให้กำลังใจอะค่ะ
ก็ support เนาะ
ใช่ก็ support แต่ว่าเบลพูดเลยว่าพี่นุ่นเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากๆคือเขา เขาอยู่ในปัจจุบันมากเลยอะขนาดแบบเราเราที่เรารู้สึกแบบโอ้โหเรา แค่พูดยังขนลุกเลยอะ แต่ว่าพี่นุ่นคือเออมันมันผ่านไปแล้ว แล้วก็ชีวิตมันต้องเดินไปข้างหน้าเขาก็ looking forward ที่จะเดินไปข้างหน้าเพียงแต่ว่าเออมันขอขอเวลาเขาหน่อยอย่างเงี้ย
ตอนเห็นข่าวได้แบบว่าเสียน้ำตาค่ะ
เสียน้ำตาตั้งแต่ทราบแล้วค่ะ
ก็ support ให้กำลังใจกันจะมีโอกาสไปหาไปเยี่ยมไหมคะ
มีค่ะก็เดี๋ยวจะนัดกันแต่ว่าอาจจะรอรอระยะเวลาแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น่าจะไป ไปรวมตัวกันให้กำลังใจค่ะ
คือเบลก็ทราบข่าวมาพร้อมกับพวกพี่เลยใช่ไหม
เราได้ทราบก่อน ทราบก่อนใช่ค่ะแต่ว่าคือเหมือน เหมือนจังหวะนั้น เขาเรียกว่าทางทางที่นู่นเขายังไม่พร้อมให้ ให้คนทราบอย่างเงี้ยแบบเออสภาพจิตใจอย่างเงี้ยด้วย
คือได้ได้คุยกับนุ่นหรือได้คุยกันอยู่
ที่นู่นค่ะ
แต่
เบลอะไปย้อนดูที่พี่นุ่นสัมภาษณ์คราวที่แล้วแล้วแบบพี่นุ่นทำได้ยังไงอะคือเขามีสติมากๆอะค่ะ แล้วก็รู้สึกเห็นใจพี่หลุยด้วยที่ณ moment ที่เขาไม่รู้ว่าเขาจะสูญเสียมากน้อยแค่ไหนอะเขาเขาต้องแบบ รู้สึกเหมือนถูกกระชากหัวใจอะค่ะเหมือนแบบคนที่รักทั้งคู่อย่างเงี้ย พี่นุ่นเก่งมาก
ขอบคุณครับเบล
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วในวันวาเลนไทน์นี้จะมีแผนไปไหนเนี่ย
เรียกมองตก
ค่ะค่ะ
จริงเหรอ
เออ อ่ะ
เอ้ยยังไงอะยังไงขอขอนิดขอนิดนึงเออทำไมถึงแบบว่าช่วงวาเลนไทน์คือตัดสินใจที่จะไปปฏิบัติธรรม
เราไม่สวีทแหวนเลยเหรอ
ก็คือมีคิวตอนนั้นพอดีแล้วก็เลยจองข้ามปีค่ะ
เออ
ใช
ปฏิบัติธรรมวันวาเลนไทน์นะเบลล่า
่ ใช่มันก็โอเคนะ
ไปที่ไหน
เอาแล้ว ไปด้วย
ให้กับคุณแม่
จะไปไปที่ไหนยังไง
แถวๆนี้ใกล้ๆกรุงเทพ
ทำไมถึงเลือกที่จะในในในวันพิเศษต่างๆแบบนี้แต่เราเลือกที่จะบอกว่าปฏิบัติธรรม
คือคือความพิเศษมันไม่จำเป็นจะต้องมีวันเดียวก็ได้อ่าค่ะ
แล้วถือว่าชอบ feel เขาเหมือนกัน
ไม่เลยเขาเขาเป็นคนไม่แบบไม่อะไรเทศกาลชิลมาก
พี่เบล insert นิดนึงค่ะเขา
ได้เลย
วิว คุณเราไว้หนวดไหมนะตอนนี้
ค่ะ อะไรนะ
มีหนวดไหมนะ แบบ